โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะผมอยู่ในเกมของ Roblox นะครับและวันนี้ในแบบของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะผมนะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะผมนะเรามาทำการรีวิวตัวละครที่ชื่อว่า zero two นะผมนะซึ่งก็เป็นตัวละครที่ได้จากโค้ดนะผมนะซึ่งเป็นตัวโค้ดฟรีที่แม่งโคตรเก่งเลยนะผมนะแต่ว่าแต่ว่ามันเก่งเฉพาะแค่โลกหนึ่งนะโลกสองนี่ก็เรียกว่าใช้ยังไม่ได้นะผมนะแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมนะตีเจ็ดวิ damage สามพันสองร้อยสิบสามนะแล้วก็ระยะโจมตีหกสิบเมตรนะผมนะซึ่งผมว่าก็ไม่ขี้เหร่นะตีแรงตีไกลด้วยนะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดตัวของ zero two เนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบว่าอ่าเขาเรียกนะมีติดสถานะไฟด้วยผมนะซึ่งค่อนข้างแรงกว่าที่คิดเลยด้วยนะเดี๋ยวผมจะอ่าคิดว่าเนี่ย cap ตัวจากอ่าวิกินะว่ามันจะแรงแค่ไหนนะทั้งเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะผมนะว่า skill effect ของตัว zero two เนี่ยจะโหดสักแค่ไหนนะผมนะก็ก่อนที่จะไปดูนะผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะผมนะโอเคไปดูตัวฟรีที่ค่อนข้างโหดกันเลยแล้วกันนะผมไป
Later.
มาโอเคผมตัดเข้ามาในเกมเลยแล้วกันนะผมนะสำหรับตัวของอ่าเขาเรียกว่า Zero Two นะเป็นตัวละครที่มีราคาวางแค่ห้าร้อยบาทนะนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ตีพื้นด้วยนะผมนะตีไกลอยู่นะหกสิบเมตรไกลกว่าคีระตั้งยี่สิบเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวจะเพิ่มเลือดมอนก่อนแล้วกันนะให้ได้สักประมาณเท่าไหร่ดีเอ่อสักเยอะๆเลยผมว่าเอาสักห้าแสนกันแล้วกัน basic basic ไปโอ้สักห้าแสนไปโอเคตอนนี้สองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนสี่ไปมาโอเคครับผมดู skill effect ของตัวโอ้ Zero Two เข้าไปต่อยอย่างนี้เลยอะโคตรเจ๋งดีนะแต่ว่าปุ๊บเดี๋ยวขอดูอีกทีดิเจ็ดวิค่อนข้างใช้เวลานานอยู่นะบาบโอเคต่อไปขั้นแรกพันห้าครับผมโอเคเป็นตัวที่ผมค่อนข้างอวยเหมือนกันนะค่อนข้างเก่งสำหรับเริ่มต้นนะผมนะโอเคต่อไปขั้นที่สองครับผมสองพัน Zero Two ตีเป็นทรงกรวนแล้วนะแต่ว่ามันจะตีเป็นไงวะเป็นปืนเหรอใช้ปืนยิงเหรอเดี๋ยวนะเอฟเฟกต์ผมเปิดยังไหมโอเคเปิดแล้วนะแต่ว่ามันไม่ออกเหรออาจจะ skin bug skill bug มั้งผมว่านะโอเคต่อไปขั้นที่สามห้าพันครับผมตอนนี้ก็ตีเป็นทรงกรวนเหมือนเดิมนะโอเคตอนนี้ยังไม่เห็น bleeding เอ้ยไม่ใช่ bleeding นี่ติดไฟของมันเลยฮะโอเคต่อไปขั้นสี่ครับผมเจ็ดพันห้าครับผมโอเคตีไกลแบบเหลือๆเลยนะต่อไปขั้นที่ห้าครับผมหมื่นห้านะครับผมโอเคหมดพอดีว้าวทิ้งระเบิดด้วย zero two เจ็ดวิปาระเบิดตูม <laughs> แล้วก็มันวางได้กี่ตัววะวางได้มากกว่าแปดตัวโอเคไปวางได้แปดตัวถือว่าโอเคอยู่นะโอเคตอนนี้ damage จากเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ damage ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งหมื่นดิหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าเลยนะถือว่าก็โอเคเยอะอยู่นะสำหรับตัวโค้ดฟรีนะผมนะแล้วก็ผมยังไม่เห็นตัวนี่เลยอะไอ้ bleeding ไม่ใช่ bleeding ดิติดสถานะไฟเนี่ยชักไม่ค่อยชัวร์แล้วฮะเพราะว่ามันเอาออกเรียกว่าเออแต่ผมส่องในวิกินี่มันมันยังมีอยู่นะ สงสัยผมต้องมีอะไรอุบัติเหตุแน่ๆเลยนะผมนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูตอนที่อ่าวิกิแล้วกันนะผมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะอัพ stat เป็นสี่ stack ของเออร์วินนะ ปาบปาบ โอเคตอนนี้ damage หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ โอเคบวกเออร์วินสี่ stack ไปจะเป็นสามแสนสามหมื่นสี่พันเลยนะถือว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะผมว่าก็ดีอยู่เหมือนกันนะผมนะสำหรับตัวของเอ่อ zero two ตัวนี้นะผมนะเดี๋ยวผมค่อยดูอีกทีนะว่ามันปิดสถานะยังไงนี่ผมยังงงๆอยู่เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวขอรออีกทีแล้วกัน ไม่ต้องมีหน้าติดสถานะไฟเนี่ย ไม่ติดเป็นไปไม่ได้นะทุกคน <laughs> โอเคมาโอเคอีกที แสนห้า ไปหรือว่าต้องอัพเต็มหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ เนี่ยพออัพเต็มปุ๊บ สามแสนตะกี้เนี่ยเลือดห้าแสนนี่หายไปเลยทุกคนนะ ก็โอเคผมสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมนะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ